สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 วันนี้ลุงขยันมาลงคลิปธรรมะ นะครับ เพราะว่าการงานทางโลกเนี่ยมันซาลงไป ลุงก็มีเวลาที่จะ เอาเวลามาลงคลิปธรรมะ เอาไว้ฟังเอง ฟังแล้วมันก็เกิดปิติ นะครับ เกิดความสบายอกสบายใจ ว่าเราเดินทางมาถูกต้องแล้ว นะครับ เดินทางมาถูกต้องยังไง ก็หมายความว่า สำหรับผู้ลงมือปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าปฏิบัติธรรมถูกวิธีแล้วเนี่ยนะครับ จิตใจมันจะสงบเยือกเย็น ไม่มี โลภะโทสะโมหะ ปล่อยวางได้นะครับ ลดความมีตัวตนลงมาได้นะครับ ไม่มีอีโก้ว่างั้นเถอะนะ ก็มองเห็นคนเนี่ยทุกคนนะมองเห็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย มองเห็น ว่าชีวิตเนี้ยนะครับ มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตน จึงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไป ชิงดีชิงเด่น อิจฉาริษยาใครนะครับ เอาเวลาเนี่ยมานั่งปฏิบัติธรรม ตามแต่โอกาสจะอำนวยนะครับ เราเป็นมนุษย์ที่ยังหากินในทางโลกไม่ใช่นักบวช เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อมันจำเป็นจะต้องกินข้าว มีเงินใช้ ถ้ามีการงานมาก็ต้องเอาการงานไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ให้มันมีข้าวสารกอกหม้อ เสร็จแล้วพอการงานมันซาลงไป เราก็ เอาเวลามานั่งปฏิบัติธรรมต่อ แต่ในขณะที่เราทำงานอยู่ ในทางโลกนะ เพื่อทำมาหากินอย่างนี้นะ เราก็เจริญสติปัฏฐานสี่ คือมีสติในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนนะครับ มีสัมมัปปธานสี่ หลักๆก็คือว่า ละความชั่วทั้งปวง มุ่งแต่ทำความดีนะครับ มีความ เพียรในอิทธิบาทสี่นะครับ ในการพิจารณาหัวข้อธรรมะ และก็ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม ก็ใช้อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสะตัวนี้นะครับ ในการแก้ไขปัญหาทั้งทางโลกและทางธรรม ดังนั้นแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะรู้สึกว่าจิตใจมันจะเยือกเย็นมองอะไรก็ตรงกับความเป็นจริงได้มากขึ้น แล้วก็มีเมตตาสูง นะครับ แต่เดิมนะ ลุงเป็นคนที่ประเภทโทสะจริตนะ โทสะจริตโกรธง่ายหายเร็ว นะครับ แล้วก็ขี้งอน <laughs> เป็นคนอีโก้ สมัยเด็กๆนะสมัยยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะ ตอนนี้มันก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้วก็จะเห็นว่าธรรมะเนี่ย ของพระองค์เนี่ยนะครับ ช่วย ขัดเกลานิอบรมบ่มนิสัยเราได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นเหมือนกับ เอาตังเหรียญบาทไปหยอดกระปุกออมสินนะค่อยๆสะสมไปเพราะว่านิสัยที่ทำจนเคยชินที่เรียกว่าสันดานนั่นนะมันจะแก้นะมันแก้ยากบางคนเนี่ยใช้เวลาหลายสิบปีอย่างลุงเนี่ยกว่าจะแก้นิสัยที่ไม่ดีได้นะครับ แล้วแต่ว่าบางคนนี่ก็ใช้เวลาหลายชาติหลายภพหลายภพหลายชาติกว่าจะแก้นิสัยที่ไม่ดีได้ <laughs> ทำนองนี้มันต้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ลุงก็จะมาบอกว่า ขอให้ท่านทุกคนขอให้ทุกท่านเนี่ยนะที่มีจิตใจใฝ่ในทางธรรมเนี่ย ตั้งอธิษฐานจิตขอบรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล เหมือนกับที่ลุงกำลังตั้งอธิษฐานจิตอยู่เนี่ยนะ เพื่อที่จะ หาช่องทางเอาตัวรอดนะ เวลาจะตายจะได้ไปสู่สุคติภูมิไม่ไปทุคติภูมินะเพราะว่า พอเราไปรู้ไปเห็นในเรื่องของทุคติภูมิ และ สุคติภูมิมาแล้วคือไปสัมผัสกับนรกแล้วก็สวรรค์มาบ้างแล้วนะไม่เยอะหรอกนะแค่ว่าทำ ดูให้รู้ให้เห็นว่ามันมีจริงนะครับ นั่นแหละ เราก็รู้สึกมีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปแล้วนะครับ เราก็ขนขวายที่จะทำกรรมดีนะครับการทำกรรมดีในการที่จะไม่ลงอบายภูมิอย่างถาวรนะก็ได้แก่การมุ่งหน้า ไปสู่ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้น อย่างที่ลุงกำลังทำอยู่เนี่ยนะแล้วก็หลายท่านหลายท่านนะก็กำลังตั้งเข็มตรงนี้อยู่นะ แต่ก่อนลุงก็คิดว่า จะไปทำไมนิพพานนะครับไม่สนุกเลย นะครับ ลุงไปทำบุญสังฆทานที่วัดป่าแห่งหนึ่งแถวๆจังหวัดอุบลราชธานีนะ พระท่านก็มองลุงแป๊บหนึ่งท่านก็ทักว่า โยม มาถวายสังฆทานเนี่ยโยมอย่าเอาเลยนะ สวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติ โยมเอานิพพานสมบัติเลยนะ โยมทำได้อยู่แล้ว นะครับ ลุงก็เถียงท่านอยู่ในใจว่า ก็ ผมจะเอาทำไมล่ะครับพระอาจารย์ มันนิพพานไม่สนุกเลยอ่ะผมว่าเป็นได้อยากได้สวรรค์สมบัติเนี่ยเป็นเทวดาสนุกกว่ากันเยอะ <laughs> สมัยนู้นนะมันผ่านมาแล้วประมาณ 35-40 ปีที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันนี่ก็เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วจริงนะครับเพราะว่าถึงจะอยู่บนสวรรค์เนี่ยมันก็มีความเบื่อหน่ายจำเจซ้ำซาก นะครับถึงแม้ว่าจะเพลิดเพลินในเรื่องของ ทิพยสมบัติ ต่างๆเนี่ยนะครับมีความสุขไม่มีทุกขเวทนาก็ตาม แต่ว่านั่นแหละนะครับมันก็มีวันที่จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามลักษณะไตรลักษณ์ จะช้านานเพียงไรจะเป็นหมื่นปีหรือแสนปีมันก็ต้องมีวันเสื่อมลงจนได้สักวันหนึ่งนะครับทำให้ต้องมาจุติเกิดใหม่ซึ่งเกิดใหม่ก็เป็นไปตามวิบากกรรมที่เราทำกันมาแล้ว เราเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเพราะว่า กุศลกรรม เมื่อหมดกุศลกรรมหมดบุญแล้วเนี่ยก็มาจุติใหม่ วิบากกรรมซึ่งอาจจะเป็นอกุศลกรรมอาจจะเข้ามา ประกอบกับ ภวังคจิตนะครับให้เกิดปฏิสนธิจิตในอบายภูมิก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> ทำนองนี้นะพอเห็นแล้วว่ามันไม่เที่ยงนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ อย่ากันนั้นเลยนะ ลุงก็คิดตามภาษาของลุงนะครับ ด้วยความเกรงกลัวทัณฑ์ทรมานในนรกภูมิ ลุงก็คิดว่าเอาเนี้ยเอา เราเป็นคนมักน้อยนะครับเราก็ขอแค่ว่าให้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันพระอริยบุคคลชั้นต้นเข้าสู่กระแสพระนิพพานเบื้องต้นละกัน เราไปอย่างช้าๆทำนองนี้นะครับเพราะว่า เราเป็นคนที่ อินทรีย์ ห้าพละห้ายังไม่เข้มแข็ง <laughs> นะครับอินทรีย์ห้าพละห้าไม่เข้มแข็งก็ บรรลุธรรมก็ยากนะ มันไม่ค่อยมีศรัทธาไม่ค่อยมีสติไม่มีวิริยะไม่มีสมาธิแล้วก็ไม่มีปัญญา นะครับ เราก็ไปอย่างของเราต่อแตะไปเรื่อยๆตอนนี้ การที่เราจะบรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้นเนี่ยมันก็ต้องละสังโยชน์3ใช่ไหมสังโยชน์นี่มี10ข้อนะครับ3ข้อเนี่ยก็คืออะไรล่ะก็คือวิจิกิจฉาในคุณพระรัตนตรัย มีความลังเลสงสัยถ้าเราสามารถจะมั่นคงในคุณพระรัตนตรัยได้เนี่ยอันนี้เราก็ละสังโยชน์ข้อที่1ได้แล้วนะครับอันที่2ศีลพัตตปรามาสเรามีศีลที่มั่นคงบริสุทธิ์นะครับ ไม่ด่างพร้อยนะอันนี้เราก็ ละสังโยชน์ข้อที่2ได้แล้วนะครับ ข้อที่3เราลดความเป็นตัวตนลดอีโก้ความหลงตัวเองนะ ลดอีโก้เนี่ยความถือดี หลงตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นการเป็นสังโยชน์ข้อที่3ก็จะทำให้เราเนี่ย ก้าวสู่ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลได้นะครับ ส่วนถ้าเรา ทำต่อนะเราตัดกามราคะได้นะครับข้อ4นะ ข้อ5เราตัดปฏิฆะด้วยความกระทบกระทั่งใจเนื่องจาก โลภะโทสะโมหะได้เนี่ยเราก็ก้าวไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามี นะครับแล้วก็ ถ้าเราลดไปเรื่อยๆได้ รูปราคะ นะครับรูปราคะลดได้ก็จะเป็น พระอนาคามีคือ ออกบวชแล้วเนกขัมมะแล้วนะครับ จะไม่ครองเรือนแล้วนะอนาคาแบบผู้ไปจากเรือนแล้ว นั่นแหละครับ ต่อไปลดอรูปราคะ นะครับ อันนี้ก็ละเอียดยิ่งขึ้นนะ ลดอรูปราคะ ได้นะ แล้วก็ลดมานะได้นะความถือดีว่าตัวเองนะ มีดีนะครับ เหนือกว่าคนอื่น แล้วก็ลดอุทธัจจะความฟุ้งซ่านได้ พอลดความฟุ้งซ่านได้เนี่ยก็จะ สามารถที่จะ ละอวิชชาได้เมื่อละอวิชชาได้ก็เป็นพระอรหันต์ทันทีนะ ก็ลุงก็บอกว่าไอ้10ขั้นตอนเนี่ยสังโยชน์10นะ เราเอาแค่3พอ <laughs> ทำนองที่เป็นต้นนะเอาแค่3พอเพราะเป็นคนมักน้อยแล้วก็เป็นคนที่มีบุญบารมีน้อยนะ เราเพิ่งเดินเข้าสู่กระแสธรรม เราไม่หวังอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลุงก็สารภาพว่า ลุงต้องการหนีนรกนะ <laughs> แล้วก็อยากจะไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ พอเห็นแล้วว่าเทวดาบนสวรรค์นะเขาอยู่สบายเขาไม่มีความทุกข์มีความร้อนอะไรนะ ไม่ต้องทำงาน เรียกว่าขี้เกียจก็ได้มั้ง <laughs> ขี้เกียจก็มีกินนะ <laughs> ทำนองนี้นะ นั่นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ เราสามารถจะยืดอายุไงเพราะว่าในชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ย เทวดาก็ท่านจะมีอายุนะครับ ประมาณ 5,000 ปีทิพย์ 5,000 ปีทิพย์ ก็1ปี ของท่านเท่ากับ อะไรนะ1ปีของท่านจะเท่ากับ50ปีของโลกมนุษย์นั่นแหละครับใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ1ปี5ถ้า50ปี ก็ประมาณ50เท่าอ่ะ ต้องไปคำนวณเองอะนะลุงก็ตกเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ยพอแก่แล้วสมองเสมอมันไม่ไปอะนะครับ เอา1ปีของ ชั้นจาตุมหาราชิกาเท่ากับ50ปีของมนุษย์ ถ้า10ปีจะเท่ากับ500ปีใช่ไหมถ้า100ปีของ โลกโอ้ยมันมากกว่านั้นสินะ ถ้า500ปีก็เท่า 5,000 ปีถ้า 5,000 ปีก็ต้อง 50,000 ปี <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นแต่คงไม่ถึงหรอกนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ น่า จะประมาณ 5,000 ปีนะ 5,000 ปี ของมนุษย์นั่นแหละ อายุของเทวดานะในชั้นจาตุมหาราชิกานะครับ ก็นั่นแหละลุงก็จะได้มีอายุยืนขึ้นใช่ไหมล่ะ แล้วก็ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลโดยการละสังโยชน์3ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าละได้หมดจดนะ สักกายทิฏฐิละได้ บางส่วนเนี่ยก็ได้ พ้นจากอบายภูมิแล้วนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะบำเพ็ญสมณธรรมต่อในชั้นจาตุมหาราชิกาเพื่อที่จะทำให้ เราเกิดได้ไม่เกิน7ชาติก็ไปเข้าสู่กระแสนิพพาน นะครับทีนี้ในแต่ละชาติลุงก็คิดวางแผนเอาไว้แล้วนะครับว่า เราจะไปเกิดในสวรรค์เราไม่ลงมาเกิดในโลกมนุษย์แล้วนะไม่เอาแล้วเบื่อ <laughs> ก็จะไปสู่สวรรค์ภพภูมิต่างๆใน ภพภูมิชั้นต่ำสุดคือจาตุมหาราชิกาอายุประมาณ 5,000 ปีของมนุษย์ ถ้าหากว่าสูงกว่านี้ขึ้นไปก็อาจจะเป็นหมื่นหมื่นปีของมนุษย์ใช่ไหมนั่นนะยาวนานมาก ก็คงจะทำให้เราเนี่ย รู้สึกเกิดความเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดในภพของสวรรค์นะ เพียงพอแล้วล่ะที่จะเกิดความเบื่อหน่ายทำให้เรา สามารถที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กระแสนิพพานได้อย่างเต็มที่นะครับในกระแสพระนิพพานนั้นภพที่ลุงเข้าใจเองนะว่าเป็นภพของพระนิพพานนั้น มันแทรกเป็นมิติที่แทรกอยู่ระหว่าง ภพของสวรรค์ชั้นต่างๆนะครับเพราะงั้นนิพพานเนี่ยจึงไม่ใช่ภพหนึ่งภพใดในสวรรค์ชั้นใดเลยตามความเข้าใจของลุงนะ แต่เป็นภพของพลังงานและสติปัญญา พลังงานความถี่แล้วก็สติปัญญา พลังงานก็คือจิตนะครับ ความถี่ก็คือการเกิดดับของจิต และการสืบเนื่องของจิตความถี่เกิดดับเกิดดับ นะ แล้วก็สติปัญญาคือปัญญาเจสิก คือปัญญาที่รู้ในทางโลกในทางโลกและทางธรรม นะครับแต่ทางโลกมันใช้ไม่ได้เพราะว่า มันไม่รู้จะไปทำอะไรได้ก็นั่นแหละหมายความว่ารู้หมดรู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม นี่คือลักษณะของ พระอรหันต์นะครับ ดังนั้นแล้วคนที่ ก้าวสู่กระแสธรรมะในเบื้องต้นแล้วเนี่ย มีโอกาสน้อยมากที่จะ ตกเป็นทาสของซาตานหรือของพญามารที่จะมาหลอกลวงนะ ก็มีโอกาสน้อยแต่ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเลยนะ ถ้า ต่อให้มีการครอบงำของพญามารเกิดขึ้นกับ พระโสดาบันอริยบุคคลเนี่ยลุงก็เชื่อว่าลุงเข้าใจว่า ก็ไม่เกิน7ชาติก็จะบรรลุไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ได้นะครับอาจจะเสียเวลาไปบ้างในระหว่างนั้นนะเช่นลุงยังมีความเพลิดเพลิน ในสวรรค์สมบัติอยู่อันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการตกใน อุบาย หรือแรงจูงใจของพญามารหรือกิเลสมารก็เป็นไปได้ทำนองนี้เป็นต้นนะลุงก็พยายามทำอยู่ที่จะตัดโดยทุกอย่างโดยสิ้นเชิงให้มันเร็วที่สุด นะครับแต่ก็ต้องดูภารกิจเดี๋ยวว่า มีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างไหมที่เราจะต้องไปเคลียร์ ไปจัดการให้มันเรียบร้อยไปสงเคราะห์ สามีภรรยาไปสงเคราะห์ลูกเต้านะหรือญาติมิตรบุพการีผู้มีพระคุณนะทำให้เรียบร้อยซะก่อนที่เราจะไป สู่แดนนิพพาน จะได้ ไม่ตกไม่ติดค้างใครนะครับ ลุงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจสำหรับท่านผู้ปฏิบัติธรรมนะครับให้มีกำลังใจในการเดินตามเส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและสรรเสริญนะถ้าเราจะประกาศตัวว่าเราอยากจะ บรรลุธรรมในชั้นของพระโสดาบันอริยบุคคลนะครับไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะถ้าเป็นไปไม่ได้สำหรับปุถุชนแล้วเนี่ย พระองค์พระพุทธเจ้าของเรานะ่ะก็จะไม่ทรงประกาศศาสนาอย่างแน่นอนนะครับการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับพระองค์จึงประกาศศาสนาและสั่งสอนเวไนยสัตว์ นะสั่งสอนผู้คนสั่งสอนเทวดาให้เข้าสู่ แดนนิพพานให้ก้าวล่วงความทุกข์เข้าสู่ การรู้ตนนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้โดยทั่วถึงกันนะครับ สวัสดีครับ